สวัสดีค่ะ Good morning Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้สิ5 โมงเช้าแล้วนะคะ 11 o'clock 11 o'clock in the morning แม่บ้านกะเมื่อคืนนี้ไปทำงานนะคะ ทำงานกลับมากะมากินไข่ลวกที่เว้าสู่ฟังเนาะ ตอนนี้ทำอะไรแม่บ้านเฮ็ด ชานมเย็นนะคะ ชาไทย ที่ว่าแม่บ้านเคยสอนวิธีการเฮ็ดนั่นล่ะแม่บ้านก็เบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ล่ะแต่เขาเฮ็ดแม่บ้านก็บ่เคยส่งกินล่ะแต่ถ้าเกิดมาก็มีแต่กินอยู่ร้านเขาโลด ก็เลยเห็นเขานี่เขามีขายนะคะ อยู่ใน eBay ว่าแต่พิมพ์ลงไป <laughs> มันก็มีขายเบิดซุแนวแต่มันก็เป็นแพงจักหน่อยจังซี้นะซองประมาณ4ปอนด์ก็ประมาณ2เกือบ200จังซี้นะบวกค่าส่งสิแม่บ้านซื้อมาซองหนึ่งแต่โดนละหันได้เบิด อันเนี้ยแม่บ้านส่งแล้วนะคะแม่บ้านสิเอาเข้าตู้เย็นยามสิกินก็ค่อยเอาออกมากินเอาใส่กับน้ำแข็งก็ได้โซฟี่มักกินนะคะพ่อบ้านกับลูกชายบ่ซิมให้นะคะ แต่ว่าเราบ่กิน ไม่ดื่ม เพราะว่ามันหวาน เรียบร้อย นี่นะคะ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยว ห้องครัวก็รกๆนะคะ แม่บ้านสิเฮ็ดกับข้าวสิเฮ็ดไว้ตอนแลงเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อยบ่ได้มายากเฮ็ดเพราะแม่บ้านเฮ็ดเริ่มไปเฮ็ดงานแต่เว้นๆนะไปตั้งแต่5 โมง5 โมงครึ่งก็ออกจากบ้านแล้วก็เลยต้อง อันนี้เดี๋ยวแม่บ้านสิแช่ตู้เย็นแม่บ้านสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ วันนี้จะทำ chili con carne นะคะ เดี๋ยวเดินไป post office กับแม่บ้านก่อนแม่บ้านสิไปซื้อแผ่น wrap มากินกับ chili ให้ลูก แต่ว่าแม่กินกับข้าวก็ได้ข้าวสวยเฮานี่นะ กินกับข้าวคือจั่งเขาเฮ็ดใส่จานลองเบิ่งนี่กินกับข้าวหรือสิห่อเป็นแผ่น wrap ก็ได้นะคะก็มี red kidney bean chop tomato นะคะสิเฮ็ดแบบสดก็ได้นะคะเอาบะเขือเทศมาปอกเปลือกแล้วก็chop chop ก็ได้หรือสิซื้อเป็นกระป๋องก็ได้ อันนี้ก็red kidney bean นะคะถั่วแดงเฮานี่ล่ะเม็ดถั่วแดงในแนะนำพ่อบ้านเราสิเราสอนใส่อันนี้แม่บ้านนำนะ ธรรมดาเขาก็บ่ใส่ดอก sweet corn แม่บ้านรู้ว่าใส่แล้วมันแซ่บแล้วก็ลืมไม่ได้คือหัวหอมนะคะบ้านก็สิเฮ็ด slow cook เดี๋ยวเดินไป post office ไปซื้อแผ่น wrap ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยกลับมาเฮ็ดกับข้าวนำกัน ก่อนสิไปแม่บ้านก็ชงชาดื่มจักแก้วก่อนห้อมกระตื่น <laughs> ไปส่งลูกกลับมาแล้ว มานอนต่อจัก2 ชั่วโมงว่าซั่นเถาะวันนี้ก็งานบ้านก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ เดี๋ยว แต่ว่ามันก็บ่ได้มาห่วงนอนแล้วนะ แบบนอนอิ่มแล้ว นอนอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวนำกันเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านตื่มชาแล้วก็สิเดินไปโพสต์ออฟฟิศไปซื้อแผ่นแรปแล้วค่อยเฮามาลงมือเฮ็ดกับข้าวกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ กลับมาจากไปโพสต์ออฟฟิศแล้วนะคะ ไปซื้อนี่แหละค่ะแผ่นแรป แผ่นแรปนี่ <laughs> แผ่นแรป กินกับ chili con carne เฮาก็ได้นะคะ หรือสิกินกับข้าวก็ได้แม่บ้านก็สิเฮ็ดสองอย่างแม่บ้านก็สิหุงข้าวกับเฮ็ดอันนี้เขาค่อยบ่เปิด ไม่เปิดคือไม่เบื่อนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ มาดูว่าแม่บ้านสิเฮ็ดจังใดนะคะ นี่ก็คือเนื้อวัวของเรานะคะ ที่แม่บ้าน defrost แล้วแม่บ้านก็สิเทเอาเทลงไปนะคะ ในหม้ออันนี้เฮา slow cook นะคะ slow cook นะทำการบี้บี้สักหน่อยนะคะ หม้อใหญ่คักนะคะหม้อ slow cook แม่บ้านเขาเอิ้นหยังก็จับฉลากได้งานวัด <laughs> เราก็มีหัวหอมที่แม่บ้านหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาลงไป อาหารฝรั่งเฮ็ดง่ายมากเลยนะคะนี่ก็ tomato chop ที่แม่เปิดฝาอาจได้แล้วนะคะแม่บ้านก็เทลงไป แล้วก็มี kidney bean sweet corn เฮานะคะ ที่เทน้ำออกต้องเทน้ำออกนะคะห้ามเทเบิดกระป๋องต้องเทน้ำมันออก แล้วก็ อันนี้กับผงซองที่แม่บ้านเอาให้เบิ้งนะคะ ผงปรุงรสของ chili con carne นี่ เราก็เทลงไปนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงไป บ้านคนจังหน่อยก่อน แล้วเราก็เปิด slow cook เข้านะคะเรียบร้อยแล้ว ตอนแลงก็ทานได้นะคะปิดฝาแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ นี่ก็เปิดไฟให้ไว้นะคะกะว่ามันสุกค่อย อันนี้ก็ทาจนขามันสุกพอละค่ะค่อย slow นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารแลงเฮานี่ก็ข้าวที่แม่บ้านหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้ว อันนี้ก็ chili con carne นะคะ นี่นะคะกะกำลังสุกนะคะ คนจักหน่อยก่อน สุกแล้วนะคะ ก็ให้มันอันนี้ต่อไป เดี๋ยวก็ค่อยกินกันตอนเย็นนะคะ นี่แหละก็สุกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแม่บ้านสิปล่อยให้มันสุกไปเรื่อยๆนะคะ สุกแล้วแม่บ้านก็สิเฮ็ดเป็นไฟสโลว์ ไฟโล เอา เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทาน พุ้นละให้มันสุกกว่านี้ก่อนนะคะ พุ้นละตอนนี้บ่าย 2 4 โมงแลงพอดีกิน <laughs>